เกี๊ยวหมูแดง สวัสดีครับ ผมตาตี่กินโชว์ สวัสดี FC ตาตี่กินโชว์มื้อนี้ขออนุญาตเป็น บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง จัดเบาๆ2ถุงวันนี้ มา หาข้าวหาปลามาพร้อมกัน จัดเบาๆนะวันนี้2ถุงอะ2ถุงนี้ก็ไม่เบานะครับ ความหล่อไม่รับประกัน แต่ความมันเอ้ยไม่ใช่ แต่ความอร่อย รับรองคุณภาพนะครับ มาพริกยั่วๆเลยนะเราอะกินได้กิน กินไม่ได้กินเข้าไป หน้าตาไม่ดีแล้วครับ กินแล้วติดใจ หมายถึงอาหารนะครับ มาเริ่มครับ คำแรกก็เผ็ดเลยอะ รับรู้ได้ถึงรสชาติแห่งความอร่อย พักนี้ต้องขออนุญาตเป็น เมนูน้ำๆหน่อย กินอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะ จัดมา หมูนะ ตะเกียบมาเลย มาแล้วตะเกียบ เมื่อกี้ลืมได้วะ สุดยอดมา เกี๊ยวหมูแดง เหมือนเส้นจะเยอะอะ น้ำน้อยไปหน่อย ขออนุญาตกินเร็วนะ กินเร็วไม่ใช่อะไร ไม่มีอะไรจะพูดนะ อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง เกี๊ยว ถ้ามีแคบหมูด้วยนะโหบันเทิง สดน้ำร้อนๆนะครับ พักนี้กินแบบของแข็งไม่ค่อยได้ ของน้ำน้ำกินดี อาการมันเหมือนแบบเบื่ออาหารอะไรมาเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ไงต้องกิน คิดถึง FC นะครับ ไม่ใช่หรอกมัน เป็นไง มันกินเมนูซ้ำๆแล้วมันเบื่อมันต้องกินอะไรที่มัน เขาเรียกอะไรบ้างแห้งบ้างน้ำบ้างอะไรประมาณนี้ครับ มีคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ทำไมต้องเลียตะเกียบเลียส้อมด้วยอะไรเงี้ยบางทีมันผมก็พยายามปรับปรุงตัวอยู่แต่มันติดเมื่อกี้ก็ดูดตะเกียบไปทิ้งละ ต้องขออนุญาตด้วยนะครับขอโทษด้วยครับ ถ้า เขาเรียกอะไร กิริยาท่าทางอันไหนที่ผมทำไปแล้วทำให้ FC กินแล้วไม่อร่อยดูแล้วไม่อร่อยเงี้ยต้องขอโทษด้วยเนาะ เพิ่งทำได้ไม่นาน ทำได้2 เดือน3 เดือนเองชอบเอานิสัยส่วนตัวมาใช้ ขอแก้ไขแล้วกัน แซ่บ ดูเหมือนว่า2ถุงนี่จะไม่พอว่ะ2ชุดนี่จะไม่พอ รอบหน้าจัดสัก3สัก4หรอ สุดยอด ผักนี่ไม่เหลือนะ ผมกินหมดอะผักกินหมด ไม่กินแต่ตีนเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยพวกมันเยอะ ทางซ้ายขออนุญาตเปลี่ยนมือ เกี๊ยวนี่ไม่ได้นับมีกี่ชิ้นวะ แซ่บ เดี๋ยววันหน้าจะลองแบบแห้งดูนะครับ จะบอกว่าถึงมันจะเป็นเมนูง่ายๆหากินไม่ยากอะไรเงี้ย แต่ว่านานๆได้กินอ่ะ โอกาสที่เรากินอ่ะมัน เขาเรียกมันพอดีกับความต้องการ มันพอดีกับความต้องการของเรา มันก็เลยอร่อย อร่อยมาก คนเราสามารถซื้ออะไรกินก็ได้แต่ไม่สามารถออกแบบวิธีการกินได้ อร่อยไม่อร่อยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะซื้ออะไรมากินมันอยู่ที่ว่า เรากินแบบไหนดีกว่าใช่ไหมครับ เรากินแบบไหนอร่อยกินกับใครนี่สำคัญ ถ้ากินกับผมนี่บอกไปแล้ว ความหล่อไม่รับประกันแต่ความมันรับรองคุณภาพนะครับ เป็นไงล่ะ ยิ่งกินมองหน้ากันจะๆเลยโหยิ่งแซ่บ <laughs> ล้อเล่นนะครับ แต่นี่อร่อยอร่อยจริง ถ้าผมโกหกนะ ขอให้ผมหล่อขึ้นเลยเอาจริงๆ พูดไปขำไปวะ อายตัวเอง ขำตัวเอง อร่อยทำไมอร่อยจริง เดี๋ยวนี้ถาดเหล็กแตนเลสเลิกใช้แล้วนะครับ FC บอกว่าเสียวฟัน อร่อยอย่าบอกใคร ผมบอก FC ช่องอย่างเดียวนะครับ โอ้ยเรียบร้อยมื้อนี้ โอเคครับใครยังกินไม่หมดก็ย้อนดูคลิปหลังได้ใครกินหมดแล้วก็โอเคล้างจานไม่มีอะไรมาก ขออนุญาตฝากFC นะครับทาง YouTube แล้วก็ TikTok ด้วย ว่า ขอร้องอ่ะช่วยกดติดตามที่เพจตาตี่ให้หน่อยนะครับจะได้มีคนเห็นคนอะไรเยอะๆนะครับโอเค ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตาตี่กินโชว์อย่าลืมไปติดตามที่เพจนะครับ Facebook ตาตี่กินโชว์ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ